บูรณ์มากๆนะครับ ไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขายสุราในประเทศอเมริกานะครับ พอยุคห้ามขายสุราสุราจึงมีคุณภาพที่ต่ำลง รสชาติการกินเพียวๆมันอาจจะไม่ค่อยอร่อย เขาก็เลยนำเอามาผสมกับน้ำเชื่อมและก็น้ำตาลนะเออแล้วก็น้ำมะนาวนะครับทำให้มันดื่มง่ายขึ้นเลยลองใช้สกอตวิสกี้ดู วันนี้เราใช้ Johnnie Walker Bronze นะครับมาลองทำนะครับ อันที่สองครับน้ำเชื่อมก็น้ำเชื่อมปกติ อันที่ สาม น้ำเลมอนครับ ถ้าเป็นคลาสสิกของวิสกี้ sour จะใช้น้ำเลมอนเพราะว่ามาจากประเทศอเมริกาเนอะเขาจะถนัดใช้มะนาวเหลืองมากกว่ามะนาวเขียวนะครับ แต่วันนี้เราพิเศษเพิ่มให้อีกหน่อย เราจะสร้าง texture ของค็อกเทลนี้ให้มันมีชั้นโฟม เหมือนเวลาคุณกินกาแฟแล้วมันมีครีมโฟมข้างบนใช่ไหมเราจะใช้ไข่ขาวมาทำโฟมนะครับ เรียกว่าการใช้ไข่ขาวมา dry shake ค็อกเทลตัวนี้ให้มันมีฟองมากขึ้น โอเค ส่วนผสมมีแค่นี้เลยครับ ง่ายมาก optional เป็น bitter นะครับ อันนี้เป็นเหล้า bitter นะครับ คำแนะนำเกี่ยวกับ bitter หนึ่ง อย่าใครใส่เสื้อขาวมาระวังอย่าให้มันเปื้อนเพราะมันซักไม่ออก bitter คืออะไร bitter มันคือเหล้ายาครับ มันคือการเอาสมุนไพรแล้วก็เอาเหล้าที่มีแอลกอฮอล์สูงๆไปแช่ จนถึงระยะเวลาของมัน รสชาติจะมีความขมนะครับ มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สมัยก่อนยุคเริ่มต้นของมันเลย เขาตั้งใจทำขึ้นมาเป็นยาแก้แฮงก์เหมือนแบบกินเหล้าแล้วมันแฮงก์ก็เอาไอ้สมุนอยู่คู่กันอย่างนี้นะ อย่าเอาฝั่งไซส์เดียวกันนะ ต้องเป็นฝั่งเล็กกับฝั่งใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่เครื่องเอ่อใส่ส่วนผสมฝั่งเล็ก ใส่ฝั่งเล็ก เอาฝั่งใหญ่มาครอบนะครับ ใส่ผสมของฝั่งเล็ก ใส่อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ เราก็เลยต้องมี jigger อันนี้เรียกว่า jigger นะครับบาร์เทนเดอร์เรียกว่า jigger นะครับ jigger คือภาษาไทยจอกตวงเหล้า jigger มาจากคำว่า jigger อันนี้ jigger ฝั่งใหญ่ Jigger and Pony เออชื่อเต็มมันอ่ะ อันนี้ชื่อ Jigger and Pony นะครับ เวลาเราเรียกรวมเราเรียก jigger เป็นจอกตวงเหล้านั่นเองนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ เวลาถือ jigger เวลารินเหล้านะครับ พยายามถือให้ตรง อย่าถือเอียงๆเนาะ ถือให้ตรงนะครับ แล้วก็มันจะมีปริมาตรบอกอยู่ อย่างอันนี้ฝั่งนี้คือ สามสิบ นะครับ ฝั่งนี้คือ หกสิบ มั้ง ใช่ ฝั่งนี้คือ หกสิบ นะครับ ก็ลองดูว่าเหล้าแก้วเท่านี้ ผมว่า สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ก็น่าจะพอ เพื่อความไม่หกใช้ฝั่งใหญ่ แล้วมันจะมีขีดข้างในเห็นไหมครับ ขีดข้างในมันจะบอกอยู่ว่า สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ก็รินไปให้เกือบๆเท่าฝั่งนั้นโอเค แล้วก็วิ่งลงไปนะครับแป๊บเสร็จแล้วนะครับ ใส่เหล้า ปิดฝานะครับ หลังจากนั้นใส่น้ำเชื่อมน้ำมะนาวใส่เท่าไหร่ เออ อันนี้เป็นคำถามที่ดี ทุกคนจะเคยเห็นว่าเวลาเราทำค็อกเทลอ่ะ ในหนังสือสูตรค็อกเทลจะมีการบอกว่าใส่เหล้า สี่สิบห้ามิลลิลิตร น้ำมะนาว ยี่สิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อม สิบมิลลิลิตร ถูกต้องไหมครับ แล้วเราก็ทำสูตรมันออกมา ไม่ผิด ถูกต้องแหละตามนั้น แต่ถ้าเป็นผมอ่ะ เวลาผมทำค็อกเทลจริงๆอ่ะ น้ำเชื่อมมะนาว ผมจะไม่ค่อยดูตามตัวเลข เพราะอะไร คุณจะรู้ได้ไงว่ามะนาวที่เขาทำมันเปรี้ยวเท่าเราหรือเปล่า ถูกต้องไหมครับ น้ำเชื่อมที่เขาทำมันหวานเท่าเราไหม ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเราดูเป็น guideline เช่นถ้าเขาบอก ยี่สิบ กับ สิบ มะนาว ยี่สิบ น้ำเชื่อม สิบ แปลว่าค็อกเทลแก้วนี้เปรี้ยวนำหวานตาม เราก็ปรุงรสให้มันออกเปรี้ยวนำหวานตาม โอเคไหมครับ เราจะได้รู้เทคนิคคือใส่ให้น้อยก่อน ถ้าในสูตรบอก ยี่สิบ กับ สิบ ผมอาจจะใส่สัก สิบห้า กับ ห้า แล้วชิม เฮ้ย โอ้ยังไม่หวานค่อยเติม เพราะอะไร การใส่น้อย รสชาติน้อย เพิ่มให้เยอะง่าย แต่ถ้าทำให้มันเยอะแล้วจะทำให้มันลดลงยากนึกออกไหมครับ เพราะนั้นใส่ให้น้อยก่อน แล้วเราก็ค่อยปรับให้มันลงตัวนะครับ เพราะนั้นค็อกเทลแก้วที่เราเพิ่งทำครั้งแรกอ่ะ ส่วนมากมันต้องใช้การชิมนะครับ ใช้เทคนิคใช้ทักษะการชิม เลมอน ยี่สิบ น้ำเชื่อมเดี๋ยวเผื่อกลัวหวาน สิบห้า ก่อนครับ เดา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 แนบใส่ไปนะครับ แล้วก็คนนะครับ หลังจากนั้นก็ชิม หลายครั้งจะเห็นบาร์เทนเดอร์จะใช้ช้อนบาร์ตักมาแล้วใส่หลังมือแล้วก็ชิมถูกต้องไหมทำไมเขาชิมที่หลังมือทราบไหมครับ เคยลองชิมหลังหูแล้วลำบากลำบากนะครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ มันจะเหนื่อยนะครับ เพราะนั้นหลังมือชัวร์กว่า โอเคไหมฮะ หลังมือล้อเล่นนะครับ หลังมือเพราะว่าบาร์เทนเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่เราต้องล้างมือตลอดเวลาทำค็อกเทลหนึ่งแก้วเสร็จเราจะล้างมือ เพราะฉะนั้นหลังมือตรงเนี้ยมันจะสัมผัสกับสิ่งอื่นน้อยที่สุดนะครับ เราก็เลยจะทำนี้ปุ๊บเราก็หยดมา ช้อนจะไม่โดนมือนะ เพราะถ้าช้อนโดนมือเอากลับลงไปใช้อีกไม่ได้ โอเคไหมครับ มาชิมนะครับ เค็มนะครับ ยังไม่ได้ล้างมือนะครับ จะบ้านะครับเมื่อกี้ ลืมไปเลยนะครับ ขอล้อเล่นนะครับ ชิมเสร็จแล้ว คลาสสิกเลยนะ ทักษะ เคล็ดลับ ชิมเสร็จแล้วให้ทำหน้าอร่อยไว้ก่อน ต่อให้มันไม่อร่อยเลยก็ตาม ต่อให้คุณจะแก้ก็ตาม แต่อร่อยไว้ก่อน เพราะถ้าคุณชิมปุ๊บ แล้วลูกค้าจะกล้ากินไหม
แล้วถ้ามันเปรี้ยวอ่ะอาจารย์
ฝืนไว้ ฝืน ฝืน สมมุติมันเปรี้ยว แต่แก้ ไอ้เหี้ย ชิมแล้วอร่อยแล้วมึงแก้ แก้ทำไมวะ แต่ต้องอร่อยไว้ก่อน แต่ต้องอร่อยไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องสร้างความเชื่อมั่น โอเคไหม ไม่ใช่ชิม แล้วใครจะกิน เนื้อไหมใครจะไปกล้า สุดท้ายแก้อยู่ดี อืม โอเคละ เปรี้ยวหวานทานง่ายละนะครับ เสร็จเรียบร้อย ค็อกเทลนี้ง่ายมากนะครับ ช้อนบาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่ไข่ขาวครับ ชิมก่อนแล้วค่อยใส่ไข่ขาวนะ ใส่ไข่ขาวแล้วชิมคาวนะครับ จะรู้ไหมล่ะนะนะครับ เราใส่ไข่ขาวนะครับ ประมาณสัก สิบห้าก็ได้อยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ หลายคนบอกมันจะคาวไหม ก็ถ้าเขย่าไม่ดีก็คาวอะครับ ถ้าที่ร้านของคุณทำร้านกาแฟอยู่แล้ว มีเครื่องตีฟอง เคยเห็นเครื่องตีฟองใช่ไหมครับ ใช้ได้เลย เพราะมันหลักหลักการมันคือการเติมอากาศเข้าไป แต่ถ้าเราไม่มี เขาจะเรียกเทคนิคนี้ว่าการ dry shake ก็คือการเขย่าแบบไม่ใส่น้ำแข็ง เพื่ออะไร เพื่อให้ตัวโปรตีนของไข่ขาวมันสัมผัสอากาศ แล้วแตกเป็นฟองออกมานะครับ ตอนนี้เขย่าท่าไหนก็ได้ที่ห่างไกลตัวที่สุด เพราะว่ามันจะชอบมีแรงดันน่ะ แล้วมันก็จะชอบทำให้มันพุ่งออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเปียกๆนิดหน่อย มีผ้าไหมฮะ ขอผ้าผืนหนึ่ง เพราะว่าไข่ขาวเนี่ยมันจะชอบมีแรงดันนะครับ มันจะทำให้อาจจะหกออกมาเลอะเทอะได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ผ้า โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยเปิดออกมา นะครับเสร็จแล้วก็เปิดออกมานะครับ ถ้าเป็นผมถ้าเป็นน้ำแข็งแบบนี้ unit แบบนี้ผมใช้น้ำแข็งใหม่สองเหตุผลหนึ่งราคามันไม่ได้สูงมากแล้วน้ำแข็งแบบนี้เวลาเขย่าปุ๊บมันจะแตกละเอียดพอแตกละเอียดละลายมันจะเร็ว drink ที่ใส่ไปมันจะจืดเพราะนั้นเราก็จะใส่น้ำแข็งใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นค็อกเทล ถ้าคุณใช้คุณจำน้ำแข็งที่ผมโชว์ข้างบนได้ไหมถ้าเป็น shaker ice ที่มันเป็นตัวตันอ่ะเวลาเขย่าปุ๊บมันจะกลายเป็นก้อนกลมแล้วมันจะไม่ค่อยละลายถ้าแบบนั้นผมอาจจะใช้น้ำแข็งเก่าได้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ใช้น้ำแข็งใหม่เถอะบ้านเราน้ำแข็งไม่แพง ต่างประเทศน้ำแข็งก็แพงเขาก็จะไม่ค่อยใช้น้ำแข็งใหม่กัน
บาง
ใช้กับฝั่งใหญ่นะอย่าไปใช้ฝั่งเล็กนะมันใช้กับฝั่งใหญ่โอเคไหมครับแปะลงไปนะครับจับแล้วก็รินนะครับอันนี้ เรียกว่า double strain หรือที่กรองชั้นที่สองเนาะกรองละเอียดนะครับเพราะว่าเราอยากให้ฟองของมันนั้นสวยขึ้นนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็กรอง
อืม
นะถ้าเขย่าจนฟองไข่ขาวมันแตกได้ที่อ่ะมันจะขาวโบ๊ะนี้เลยครับแล้วมันก็จะค่อยๆรวมกันขึ้นมาเป็นชั้นโฟมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลงนู่น เปลืองตังค์สุดๆนะครับเพราะนั้นแล้วตัวช่วยอยู่นี่ตัวช่วยนี่นี่คือช้อนบาร์นะครับเล็งเลยจะหยดตรงไหนนะครับแล้วแปะลงไป นะ มันก็จะไม่หกเพราะมันชนกับช้อนบาร์แล้วมันก็จะหล่นลงไปตรงๆนี่ อย่าให้เปื้อนมือนะอย่าให้อย่าให้เปื้อนเสื้อนะเปื้อนเสื้อขาวซักไม่ออกนะเออไข่ขาวนะครับเผื่อมันกินไข่ขาวอยู่ เวลาพ่น จับเพื่อบีบเนาะบีบแล้วน้ำมันมันออกมาใช่ไหมเคยเห็นไบเดอร์เขาพ่นลงมาอย่างนี้ไหม เห็นไหมใช่ไหมที่เขาพ่นบึ้มลงไปนะครับหอมใช่ถูกแต่ถ้าของผมแนะนำเราจะพ่นจากล่างขึ้นบน ไม่พ่นทำไมเหรอพ่นไปอย่างนี้หอมก็จริงแต่น้ำมันที่มันลงไปด้วยอ่ะมัน นึกออกไหมครับ drink คุณจะหอมแต่ขมเพราะนั้นผมพ่นจากล่างขึ้นบนห่างสักคืบนึงปึ้ม ละอองที่ลอยไปอ่ะอะไรที่ขมอะไรที่หนักมันจะตกก่อนถึงแก้วอะไรที่หอมอะไรที่เบามันจะลอยเข้าไปครอบแก้วพอพ่นไปแล้วทีนี้คุณจะไปปิดข้างบนว่ายไป นึกออกไหมแต่อย่างน้อย